ไถนาดินแข็งๆครับผม ฝนไม่ตก ไถอย่างเดียวครับ ผมลอยรถเกี่ยวครับผมแหมนี่ เร็วไถเลย บ่เร็วไงหรอกมึงข้าจะดัน ตับแตกตายน้ำห้อยรถเกี่ยว เอ้ยพูดครับ วาบ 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 <laughs> โอ้ย พูดอะ ไงง่วง เฮ้ยคุณ สุดยอดครับผม มาคือไงล่ะตอนนี้ โอ้แข็งครับ ถอยซ้ำถอยซ้ำ โอ้ยแข็งครับพูด ให้ตั้งแต่ไทยขึ้นมา ก่อนที่ไทยบักใหญ่ครับ ให้กว่า บุกเบิกไทยปลูกไว้พุ่นครับ เออเป็นโยงโยงโยง ให้ก็ชี้กบไถนา เออ ผ่านสี่ใบยี่สิบสี่ คงตาสาง เออหอยเกี่ยวสุดยอด โอ้สั่นในจักหน่อยครับกล้องช่วงนี้ เออ ขี้ฝุ่น เบิ่งครับเบิ่งหอยรถเกี่ยวครับโอ้นะโอ้นะ เออ แข็งโป๊กครับเบิ่งกวนขี้ไถครับ นี่ อย่ามาปั่นเลยครับบัดนี้ ว่ามันได้คานลงรถพุ่นนะครับ ขี้ไถก้อนใหญ่บัดนี้ นั่นเหลืออีกสามบิ่งครับผม อีกสามบิ่งก็สิแล้วครับ นะครับพอต้นยูคาครับ ดินแข็งดินอ่อนก็ไถราคาเดิมนะครับ นี่ครับ อ่านี่เบาะเป็นเบาะสปริงนะครับเบาะโชคนะครับเบาะคันนี้ อืม เดี๋ยวว่างๆคุณรีวิวให้เบิ่งครับ เบาะสปริงครับนี่ครับ เบาะเดิมครับแต่ว่า เทียบใส่โชคครับ นิ่มครับนิ่มหนึบนิ่มหนึบ นิ่มเพราะมัน เบาะเก้าแปดนั่นแหละครับ แต่ว่าหมอนี่มันตัวน้อยครับน้ำหนักหน่อยครับ อู้อู้อู้ ไม่มขี้ไถอ่ะ อู้ ตาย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  หอดแรงก็ต้องกินเขาครับจุกแล้วครับนี่ พูดนะพูดนะ อืม โอ้ยไงครับครับ ดีแล้วว่ามีลมครับมีลมช่วยชีวิต บ่เป่าเข้าหูดังคนขับปานใดครับอันนี้ หมวกก็บ่ใส่ครับบักน้อยๆนี่ เอาให้ใส่ก็บ่ใส่ครับ มักดูดสดว่าซั่นว่าโอ้ วัยรุ่นรถแรง ยางก็เริ่มล้นแล้วครับรถคันนี้ ดอกยางเริ่มสิเบิดแล้วครับล้อหลังล้อหน้า ดินแห้งๆจั่งซี้พอไปได้อยู่ครับ ฝนตกแหน่นี่ล่ะ ให้กว่าอั่นโตเกียวดริฟต์พู้นล่ะครับนี่ โอ้ บรรยากาศดีจังหมอกหนาจังเลย นี่ขนาดลมยางหลังอ่อนๆนะครับนี่ยังโดดปานนี้นะครับ เห็นน้อยๆจั่งซี้นี่มือปืนรับจ้างนะครับนี่ โอ้ยพู้นน่ะ โรงเรียนปิดเทอมแล้วครับ นี่ครับ รับจ้างขับรถครับ นี่ ว้า ใจเอาเว้ยหมอนี่ พู้นน่ะครับ ป๊าด หม้องใดเป็นแปลนแหน่ล่ะเพิ่นละทางใส่ทางใส่แล้วย้านมันค่ำ มันก็ค่ำคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> โอ้ ใหญ่คักพี่น้อง ฝนก็ตกอ้อมข้างอ้อมแอวครับ ตกบ่ถูกหม้องไถจักเที่ย อืม โอ้ พู้นน่ะ ติดขี้ไถ ตาย อย่างเขียด พู้น นี่ครับ ผานหกก็สิเข้าอยู่ครับ ผานหก อั่น รถใหญ่ ผาน ผานหกห้าศูนย์เลยนี่ มันก็เข้าคือเก่าหั้นล่ะครับ แต่ว่ามันเข้าบ่ลึก <laughs> เดี๋ยวว่าไถบ่เข้าเด้อสิว่า ตั้งหางบ่เป็นก็สิว่าอีกล่ะครับ เอาฝากคลิปนี้ไว้กับบรรยากาศยามแลงครับมื้อนี้ ฝนก็บ่ตกครับ เปิดฤดูกาลไถนา